สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาทำตามสัญญานะคะ หลังจากที่เคยเกริ่นไปถึงแอปพลิเคชัน Click to Win เมื่อ อี พี หก นะคะ ตอนที่เราพูดคุยกันถึงต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่จะเล่นหุ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำคลิปสอนการใช้โปรแกรมมาให้นะคะ คือจริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะทำตอนที่ตลาดเปิดค่ะ เพราะว่าจะได้สอนการซื้อขายให้เห็นภาพชัดๆนะคะ Bid Offer จะได้เป็นแบบ Real Time แล้วก็เกิดการเคลื่อนไหวของจริงนะคะ แต่ว่าก็คือส่วนใหญ่เวลาที่เพิร์ททำคลิปเนี่ยมักจะเป็นวันหยุดนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่แบบตลาดปิดไปแล้วทั้งนั้นเลย ทีนี้ก็รอไปรอมาเดี๋ยวไม่ได้ทำสักทีนะคะ ก็ขออนุญาตทำในวันหยุดนะคะ สำหรับการใช้งานโปรแกรม Streaming Click to Win ที่เพิร์ทจะนำมาให้ดูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้งานบนโทรศัพท์มือถือนะคะ อันนี้จะเป็นระบบ iPhone เนาะ แต่ว่า Android ก็รู้สึกว่า interface ต่างๆ เมนูต่างๆ จะคล้ายๆกันนะคะ ก็เพื่อความง่ายพกพาสะดวกเคลื่อนที่ไวนะคะ เราลองใช้งานบนมือถือกันดูนะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ เข้าไปที่ App Store นะคะ กด Search ค่ะ แล้วก็ค้นหาว่า Click to Win แบบนี้นะคะ To นี่เป็นเลขสองเลยเนาะ อ่า ก็จะมีอันนี้ค่ะ อันแรกที่ขึ้นมา Streaming Click to Win นะคะ ของเพิร์ทเคยดาวน์โหลดแล้วมันก็เลยเหมือนแบบจะมาจาก Cloud อีกทีหนึ่ง อ่า เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วกด Open ได้เลยค่ะ เขาก็จะให้เราล็อกอินด้วย Apple ไอ ดี นะคะ Facebook Google หรือว่า ไลน์ นะคะ ทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกช่องทางที่ถนัดได้เลยค่ะ อ่า จริงๆล็อกอินผ่าน ไลน์ ง่ายกว่า มันเหมือนแบบกดยอมรับเงื่อนไขปุ๊บเด้งเลยอะไรเงี้ย อ่า ทีนี้เขาก็จะขึ้นแบบ terms and condition ต่างๆขึ้นมานะคะ เราก็ อ่านแล้วก็ติ๊กถูกนะคะ ว่าเราได้อ่านแล้วกดตกลงไปค่ะ อ่า มันจะขึ้นมาบอกว่าใช้งานฟรี สามสิบ วัน ใช่ไหม ข้อมูลอาจจะ delay จากข้อมูลในตลาดจริง คือมันจะเหมือน delay นิดนึงนะคะ ไม่เยอะ อ่ะ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่ไปหน้าไหนก่อนดี โอเค หน้าแรกนะคะ ที่เขียนว่า sum เนาะก็จะเหมือนเป็นภาพรวมตลาดนะคะ เขาจะบอกเราว่าแบบเซตอยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณนี้ ที เอฟ เอก เป็นยังไงบ้าง ถ้าใครเทรดนะคะ แท็บต่อมาค่ะ เราเรียงไปเลยเนาะ watch นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ favorite เนาะ อย่างเวลาสมมุติเราสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ เราก็สามารถใส่เขาไว้ในนี้ได้นะคะ ยกตัวอย่างการ add favorite นะคะ เรากดตรง edit ตรงนี้เนาะ แล้วก็ add นะคะ แล้วก็สามารถ search ชื่อหุ้นได้ หรือว่าจะเลื่อนดูแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่า search ดีกว่านะคะ สมมุติอะไรดี <laughs> ปตทนะคะ อ่า แล้วก็พิมพ์ไป พี ที ที อย่างนี้นะคะ เจอแล้วเราก็คลิกเข้าไว้ แค่นี้ก็จะเข้ามาอยู่ใน favorite แล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยาก add เพิ่มนะคะ ก็กดทำเหมือนเดิมค่ะ กดที่ add เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวที่สองนะ อย่างสมมุติ อ่า บ้านปูนะคะ เราพิมพ์ไปแบบนี้ คลิกที่บ้านปูเขาก็จะเข้ามาอยู่ใน favorite ของเรานะคะ ก็ทำการเลื่อนขึ้นลงได้เห็นตัวสาม เอ่อ สามขีดตรงนี้ไหมคะ ก็เลื่อนแบบนี้ได้ ทีนี้ถ้าเราอยากลบเราก็กด เอ่อ เครื่องหมายสีแดงๆตรงนี้นะคะ ตึ๊บ อ่ะ เขาก็จะให้ขึ้นว่า delete หรือไม่นะคะ ถ้าเรา อ่า นี้ยังเพิร์ดไม่ได้ลบนะคะ ก็เก็บไว้เนาะ อ่า เมื่อเรา เมื่อเรา add เสร็จเรียบร้อยเราก็กด done อ่ะ เขาก็จะขึ้นมาอยู่ใน favorite เรานะคะ ทีนี้มาในแท็บต่อมานะคะ ด้านบนเนาะ ดูที่ quote นะคะ มันเปิดไม่ได้อะ มันเหมือนแบบ อ๋อ นี่ไง เราต้องใส่ชื่อหุ้นไปก่อน อ่ะ เรา เราคีย์ชื่อหุ้นอย่างนี้ เราดูปตทใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกเราว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ volume ซื้อขายนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ ช่องต่อมา value นะคะ แล้วก็ราคาสูงสุดของวันค่ะ high เนาะ low คือราคาต่ำสุดที่วันนี้แตะไปถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ เพิ่ทำ ทำคลิปนี้ในวันอาทิตย์นะคะ ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนาะ เพราะว่า เพราะฉะนั้น เอ่อ ข้อมูลตลาดก็จะเป็นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ อ่ะ มาต่อที่แท็บว่า close นะคะ ก็คือราคาปิดของวันนะคะ average ก็คือ เอ่อ โดยเฉลี่ยแล้วทั้งวันเขาซื้อขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ แท็บต่อมา ceiling นะคะ ก็คือวัน วันนี้ปตทจะขึ้นไปสูงสุดได้ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะ ราคา floor อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองห้า นะคะ นี้เราก็จะเลื่อนลงมาจะเห็นแท็บของ bid และ offer นะคะ เลื่อนลงมาอีกก็จะเป็นในส่วนของ ticker เวลามีการซื้อขายเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะ run ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเห็นการซื้อขายที่เกิดขึ้นนะคะ Volume by price ก็คือ เอ่อวันนี้มีการซื้อขายอยู่ในช่วงราคาใดบ้าง และ ตรงไหน volume เป็นยังไงนะคะ ต่อมาค่ะ volume by sell นะคะ แถบแรกปตทใช่ไหมอ่าวันนี้เขาบอกว่ามี volume buy อยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ volume buy จะเป็นแถบสีฟ้าเนาะ แล้วก็สีเทาตรงกลางก็ จะเป็น เหมือนช่วง เอ ที โอ เอ ที ซี เนาะ แล้วก็แถบสีชมพูนะคะ ก็คือแถบของ sell ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ปตทมีการซื้อน้อยกว่า ส่วนของการขายนะคะ แท็บล่างที่เขียนว่า Energy and Utilities ก็คือเป็น เอ่อ sector ของเขานะคะว่าปตทอยู่ใน sector นี้นะคะ อ่ะในส่วนภาพรวมของ sector นี้มีการซื้อขายยังไงนะคะแล้วก็แท็บต่อมาก็คือ Market คือตลาดโดยรวมเลยของหุ้นทุกตัวค่ะ Volume by date นะคะก็จะเป็นข้อมูลย้อนหลังนะคะว่า มันปิดอยู่ที่ราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ อ่ะสำหรับแท็บ Quote ก็ประมาณนี้ค่ะ แท็บต่อมานะคะที่เป็น bid เนาะก็ก็คือเอ่อก็จะโชว์ bid offer ของ หุ้นที่เราได้ทำการใส่ favorite เอาไว้นะคะ สังเกตว่าตรงนี้มันขึ้นมาแค่ สาม ช่องเนาะ มี สาม ช่วงราคา ของแต่ละฝั่งนะคะ เราสามารถเห็นคำว่า five bids ตรงนี้ไหมคะ ถ้าเราอยากดู ห้า ช่องนะคะ เรากดตรงนี้ได้ค่ะ เนี่ยมันก็จะเพิ่มมาเป็น ห้า ช่องแล้วนะคะ แท็บต่อมานะคะ ticker ค่ะ อันนี้จริงๆมันจะถ้าถ้าตอนที่ตลาดตลาดเปิดอยู่เนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากเลย คือ ticker อันนี้ก็จะรวมของทั้งตลาดเลยนะคะ หุ้น warrant ดี ดับเบิลยู อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างลูกศรนะคะ จะเป็นส่วนของ การซื้อขาย ที เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ เรามาดูข้างล่างกันนะคะ แท็บแรก real time อ่าเนี่ยแหละ อันนี้พวกเนี้ยเป็นแท็บของการ real time ทั้งหมดนะคะ มาดูแท็บของ buy sell กันบ้างค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะต้องการซื้อหรือขายหุ้นนะคะ เราจะ ต้องมาที่แท็บนี้ค่ะ ฝั่งนี้เป็น buy จะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ sell ก็จะเป็นสีแบบม่วงแดงๆนิดนึงเนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ portfolio นะคะ ก็คือจะแสดงหุ้นที่เรา ได้มีการซื้อเอาไว้นะคะ ว่าในพอร์ตเรามีหุ้นอะไรอยู่บ้างจำนวนเท่าไหร่ ซื้อที่ราคาเท่าไหร่ ราคาปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สังเกตแท็บข้างล่างนะคะ มันจะมี total ตรงนี้ถ้าเราแยกออกมาอ่ะตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนาะ เพราะฉะนั้นพอร์ตเราว่างอยู่ มันก็จะข้อมูลก็เลยยังไม่ขึ้นนะคะ ดูอ่า trading เอ ซี ข้างล่างนะคะ อืมก็จะเป็นในส่วนของเลขบัญชีเราเนาะ แล้วก็ line available ก็คืออันเนี้ยเขาให้เขาให้เงินเรามา ห้า ล้านบาทค่ะ ดูรู้สึกรวย <laughs> อ่ะเขาให้เงินเรามา ห้า ล้านบาท แต่เบิกไม่ได้นะ ก็คือให้มาทดลองเทรดในโปรแกรมเนาะ แล้วก็เหมือนโปรแกรมมันจะมันจะมันจะมีการรีเซ็ตของมันด้วยนะ ตามตามรอบอะค่ะ เคยหาข้อมูลด้วยเหมือนกันอยู่ไหนไม่รู้ อืมอ่ะเดี๋ยวแปะให้ดูตามนี้นะคะ ก็จะเป็นตามรอบ อ่ะก็ก็ก็คือพอร์ตเราที่เราหุ้นที่เราซื้อไว้เนี่ยจะอยู่ถึงตามช่วงที่เขากำหนดเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะล้างไปอย่างเพิร์ทเคยเล่นไว้ตั้งแต่ต้นปี แล้วก็ตอนนี้ก็คือเขาล้างไปหมดแล้วนะคะ มันก็เลย ว่างต้องมาโหลดใหม่เหมือนกันนะคะ เห็นคำว่า cash balance ไหมคะ อันนี้คือเหมือนแบบเงินปกติอะถ้าเราถ้าเราเราฝากเงินสดเข้าไป มันจะไปขึ้นอยู่ตรงช่องนี้ เนาะ อันนี้ก็คือเหมือนเรามี ห้า ล้านบาทใช่ไหมคะ มันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะลองกดขึ้นดู credit limit เพื่อนๆ เขาให้เรามาแบบ หนึ่งพัน ล้านนะคุณ <laughs> คือเล่นไปเลย เล่นไปเลย อ่ะ นั่นแหละค่ะ line available ห้า ล้าน cash balance ห้า ล้านนะคะ net settlement ศูนย์ คือเขาไม่ให้เราเล่นแบบ net settlement อ่ะ โอเค ไปไหนต่อเดี๋ยวนะ order อ่ะ โอเค เมื่อกี้เป็นหน้าของ portfolio ใช่ไหมคะ ทีนี้ มาดูแท็บของ order ด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบเป็น เวลาที่เราทำการซื้อขายไปแล้วอ่ะ มันจะมาขึ้นในนี้ว่า เออ เราซื้อ ซื้อ เวลา เวลาซื้อจะเป็นสีฟ้า เวลาขายก็จะเป็นสีแบบชมพูชมพูนะคะเพื่อโชว์ว่าวันนี้เราทำรายการอะไรไปบ้างนะคะ เอ่อ สุดท้ายเป็นเมนูนะคะ ก็ เอาไว้เซตพวกแบบหน้าตาอะไรต่างๆ คือจริงๆเนี่ยถ้าอันเนี้ย อันเนี้ยเป็น เป็นโปรแกรมจำลองไง แต่ว่าถ้าเกิดแบบเป็นของจริงในสตรีมมิ่งนะคะ เมนูตรงนี้ก็จะเยอะกว่านี้เนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการซื้อขาย กันนะคะ เราจะลองซื้อหุ้นดูแต่มัน มันซื้อไม่ได้ไหมอะ ไม่รู้ซื้อได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะคะ อ่ะ สมมติเราอยากซื้อปตท.นะคะ เอากี่หุ้นดีทดลอง อ่ะ หนึ่งพัน หุ้น อย่างงี้ สังเกตว่าเราก็จะใส่ตรงช่อง volume ไปนะคะ หนึ่งพัน หรือว่าเนี่ยเห็นแท็บเขียวแท็บแดงที่ขึ้นมาอย่างนี้ไหมคะ สมมุติถ้ากดสีเขียวมันก็จะเป็นการเหมือนบวกเพิ่มเข้าไป อ่ะ สมมุติว่ากดร้อยปุ๊บ เห็นไหมคะ มันจะเพิ่มมาแล้วเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทีนี้ถ้ากดพันที่เป็นสีเขียวปุ๊บ มันจะเพิ่มมาอีก หนึ่งพัน นะคะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้ากดสีแดงก็จะลดลง ปึ๊บ เห็นไหมคะ หนึ่งร้อยเมื่อกี้หายไปละ แล้วถ้ากด หนึ่งพัน ตรงนี้ ตึ๊บ แหม มันก็จะลบไปนะคะ ก็เป็นเพิ่มความรวดเร็วเนาะ บางทีแบบหน้างานที่เราต้องการซื้อขายจริงๆเนี่ยค่ะ มันอาจจะการการมาคีย์ตัวเลขเอาเองอาจจะอาจจะช้าแล้วก็ใช้ตรงนี้กดช่วยได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ราคาที่เราอยากได้ค่ะ สังเกตว่าเขาจะขึ้นมาให้เป็นราคาของช่อง Offer นะคะที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ อืม ตรงนี้ถ้าเราใส่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เราก็จะได้ของเลยนะคะ อ่ะ อธิบายอีกทีในส่วนของ Bid Offer นะคะ Bid คือราคาเสนอซื้อ นั่นก็คือมีคนรอเสนอซื้อที่ราคา สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ช่องบนสุดอยู่แบบ สิบสาม ล้านกว่าหุ้นนะคะ แล้วก็ในฝั่งของ Offer เนี่ย ราคาเสนอขายอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ มีอยู่ สองแสน กว่า สองแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย หุ้น นี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการซื้อแบบได้ของเลย อย่างที่เขาบอกว่าเป็นการเคาะขวานะคะ เพราะว่าเราซื้อทางฝั่ง offer เนาะ offer อยู่ทางขวา นี่ที่มาของการเรียกว่าเคาะขวาก็คือเราจะเอาของเลย แน่นอนว่ามันจะแพงกว่าการซื้อทางฝั่ง bid นะคะ อืม เวลาเราต้องการซื้อทางฝั่ง bid เราก็จะเรียกว่าสอด bid ก็เหมือนเราไปตั้งรอต่อคิวรอกับ สิบสาม ล้านหุ้นที่ รอซื้ออยู่ณขณะนี้นะคะ ก็คือเรารอได้เนาะ เราไม่รีบนะคะ แต่ว่าถ้าเรารีบ เราก็ไปซื้ออันที่มีคนพร้อมเสนอขายเลยนะคะ ที่ราคา สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า อ่ะ ก็คือ อ่ะ อยากได้ของถูกต้องรอ อยากได้ของแพงได้เลยค่ะ อ่ะ โอเค ทีนี้มันเหมือนมีช่องพินใช่ไหม อ๋อ ในเนี้ย เห็น เห็นช่องพินตรงนี้ไหมคะ หกหลักเนาะ ที่มันเป็นแบบ dot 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 อันเนี้ย อ่ะ เพื่ออธิบายของจริงไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ เผื่อแบบ อันนี้ อันนี้เป็นสนามซ้อมใช่ไหม เดี๋ยวเวลาเราไปเจอของจริงจะได้แบบรู้ว่า อ๋อ มัน มันคืออย่างนี้นะ อ่ะ อันเนี้ยเขา เขา เขาจะไม่ได้มีพินให้เราคีย์นะคะ แต่ว่าสมมุติเรามีพอร์ตจริงแล้วอะที่จะต้องใช้ซื้อขาย เราจะต้องมีพินที่ใช้ในการ confirm ซื้อหรือขายหุ้นทุกครั้งนะคะ อ่า เป็นหกหลักแบบนี้เนาะ อย่างที่เขาขึ้นมาให้ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ตั้งไว้ เราก็จะต้องเวลาเราจะซื้อหรือขายหุ้นเราต้องมาคีย์ พินตรงนี้ทุกครั้ง ตึ๊บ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  แล้วก็ค่อย confirm นะคะ อ่า โอเค มาแท็บต่อมาเห็น import ไหมคะ ตอนนี้ยังศูนย์อยู่นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยไง อ่ะ เรามาลองซื้อหุ้นดูนะคะ กดไป อ่ะ เขาจะขึ้น place order confirmation นะคะ อ่ะ มีชื่อหุ้นให้จำนวน หนึ่งพัน หุ้น ราคา สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า อันนี้เราเคาะกว่าไปนะคะ อ่ะ จำนวนเงิน สามหมื่นเจ็ จ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โอเค ยังไม่รวมคอมมิชชั่นและ แวต นะคะ ลองกด confirm ดูค่ะ ตึ๊บ แหมมันจะขึ้นมาเด้งมาแท็บ ออเดอร์ข้างๆนะคะ เห็นไหมคะ เรากำลังตั้งซื้อปตทนะคะ ไซส์ B คือ buy เนาะ ราคาจำนวน volume แล้วก็ status โอ เอฟ pending เพราะว่าตอนนี้เราซื้อตอนที่มันตลาดมันไม่ได้เปิดอยู่นะคะ แต่ถ้าโดยปกติแล้วอะถ้าถ้าอย่างเป็นตอนที่ตลาดเปิดนะคะ เราเคาะขวาไปแบบนี้เขาก็จะขึ้น match ก็คือเราได้ของแล้วนะคะ ได้หุ้นปตท หนึ่งพัน หุ้นเข้ามาไว้ในพอร์ตเรานะคะอ่ะในกรณีที่หุ้นที่เราตั้งซื้อไว้ยังไม่ match นะคะ เราสามารถ cancel order ได้เหมือนกันนะคะ โดยเนี่ยค่ะ กดอ่ะเดี๋ยวย้อนให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค ไปแท็บที่ตัว order นะคะตึ๊บมันก็จะมีคำว่า cancel ขึ้นมาให้นะคะ ให้เรากด cancel เนาะเขาก็จะขึ้นมาถามอีกทีหนึ่งว่า โอเค เราจะต้องการ confirm cancel ไหม ถ้าเราเปลี่ยนใจเราก็กด close ไปนะคะ ถ้าเราอยาก cancel เราก็กด confirm cancel ถ้าเราต้องการจะขายนะคะ ก็มาดูที่แท็บ sell ตรงนี้นะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ process เหมือนกันเลย ใส่ volume ที่เราต้องการขายนะคะ ใส่ราคาอ่ะนี่สังเกตไหมคะ ถ้าเนี่ยอันนี้ที่เขาขึ้นมาให้ก็จะเป็นราคาฝั่ง bid เนาะ สามสิบเจ็ดจุดห้า ใช่ไหมคะ ถ้าเราถ้าเราเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าเราเคาะขวาเราจะได้ของทันทีใช่ไหมคะ ถ้าเราขายแบบโยนซ้าย ปึ้ง คือโยนฝั่ง bid เราก็จะขายได้ทันทีเช่นกันค่ะ เพราะว่ามีคนมารอซื้อของจากเราเนี่ยอยู่ สิบสาม สิบสาม ล้านหุ้นอยู่แล้วนะคะ เราขายแค่พันหุ้นเองคือเขารับไปเลยนะคะในทางกลับกันค่ะ ถ้าเราเราเรารู้สึกว่าเออสาม สามเจ็ดจุดห้ามันถูกไปเราอยากขายแพงขึ้นอีกช่องหนึ่ง เราก็ไปตั้งราคาในฝั่ง offer นะคะที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เราเราเราสามารถเปลี่ยนราคาตรงนี้ได้เหมือนกันนะไปแท็บที่ราคานะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ เครื่องหมายบวกกับลบอ่ะถ้าบวกก็คือบวกขึ้นไปอีกช่องหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนตาม spread ไปนะคะ เนี่ยมันก็เป็น สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้ว แต่ว่าอ่ะถ้าเราอยากบวกไปอีกก็กดปึ๊บมันก็เป็น สามสิบแปด สามสิบแปดจุดสองห้า เห็นไหมคะจะขยับไปตามช่องนะคะ ก็เลือกราคาที่เราต้องการนะคะ การตั้งราคาในฝั่ง offer ก็คือเรารอได้ เราตั้งราคาไว้แล้วรอให้คนมาซื้อในราคาที่เราตั้งนะคะ สมมุติเราเราไม่เอา สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ก็ได้ เราอยากขายที่ สามสิบแปด นะคะอ่ะเราก็กดงี้เนาะ แล้วก็กด sell นะคะเขาก็จะขึ้นหน้าต่างให้ confirm เหมือนกัน เราเช็ครายละเอียดเรียบร้อยก็กด confirm ปึ้งอ่ะไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีของในพอร์ตไง ที่เขาขึ้น error มาเมื่อกี้ก็คือเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการซื้อนะคะ แต่ถ้าโดยปกติแล้วมันก็จะเด้งไปหน้าออเดอร์แบบเนี้ย เหมือนตอนที่เราซื้อเมื่อกี้ค่ะ อืม เอาละค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ เมื่อได้ดูคลิปนี้แล้วก็จะ ซื้อขายในโปรแกรม Click to Win ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วนะคะเนาะไม่งงเรื่อง bid offer เคาะขวาโยนซ้ายอะไรแล้วนะคะ ลองลองฝึกหัดใช้ในในโปรแกรมนี้ก่อนได้นะคะอ่ะอันนี้แนะนำมากๆเลยสำหรับมือใหม่นะคะ เพราะว่าอย่างสมมุติถ้าเราไปเปิดพอร์ตจริงลงเงินจริงอะเราอาจจะแบบเกรงๆแหยงๆอยู่อะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยมันมันไม่กล้าอย่างตัวเพิร์ดเองตอนแรกก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคะ จนแบบเออก็รู้ว่ามันมีโปรแกรมนี้ก็เลยไปโหลดไปโหลดมาเล่นก่อน คือจริงๆยังเหมือนแบบยังยังไม่ได้คิดจะเปิดพอร์ตหรืออะไรด้วยซ้ำแต่พอได้ลองใช้ได้ลองเออเจอสถานการณ์จริงลองแบบซื้อขายจริงอะไรอย่างงี้ขึ้นมาแล้วมันทำให้เรากล้าขึ้นอ่ะ มันทำให้เราเหมือนได้เจอหน้างานจริงๆ ว่าแบบอ๋อมันมันเป็นอย่างนี้นะ มันส่งคำสั่งแบบนี้ มันมีขั้นตอนแบบนี้ เออมันไม่ยากนี่เราเราทำได้ เออเราสนุกเรา enjoy กับมัน ก็เลยเป็น step ต่อมาว่าแบบโอเค เออเพิร์ทเทรดใน Click to Win เนี่ยได้แบบสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก็คือตัดสินใจเปิดพอร์ตเลย เดี๋ยวฉันจะลอง ใช้เงินจริงแล้วอืมอย่างไรก็ตามนะคะ มันก็ไม่เหมือนกันนะ เพราะอันเนี้ยมันแบบมันเป็นเงินเงินทิปอะที่แบบ เฮ้ยเขาโยนมาให้ฉันห้าล้าน ฉันขาดทุนสามล้านก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็จะไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับมันเท่าไหร่นะคะ แต่พอเป็นเงินจริงๆอย่างเงี้ยพันหนึ่งเราก็แบบเฮ้ยพอฉันติดลบว่ะ <laughs> นะก็ยังไงตอนที่เริ่มต้นขยับไปใช้พอร์ตจริงเงินจริงเนี่ยก็ลองขยับจากจำนวนน้อยๆก่อนนะคะ เอาที่แบบสบายใจก่อนอาจจะร้อยหุ้นก็ได้อ่ะกำไรแบบสิบยี่สิบบาทแต่แบบเฮ้ยฉันฉันทำได้แล้วอะอืมอันนี้มันก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับเรามากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครอยากเห็นเนื้อหาส่วนใดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง Money Hero เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงาน Money Hero เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เพิร์ลลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย